วันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งพลเอกนิพัทธ์มองว่าการที่จีนส่งเจ้าหน้าที่จีนเข้าไปร่วมการคัดกรองในเมียนมานั้นเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่คำถามสำคัญก็คือไทยกำลังเสียโอกาสในการรีดข้อมูลจากบุคคลเหล่านี้เพื่อสาวไปยังตัวการในขบวนการ call center หรือไม่
ที่ส่งกลับเข้ามาแล้วเนี่ยและเรา คัดกรองทำประวัตินะครับหาข้าวหาน้ำให้กินด้วยนะครับเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้หนักมากชก.ราชมนู
ครับ
กองกำลังนเรศวรนะครับแล้วก็มีตำรวจฝ่ายปกครองอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ตัวเลขหยาบๆน่าจะประมาณสัก 2,000 กว่าและเกือบ 3,000 จากการที่จีนเขาเข้ามาตรงนี้เนี่ยจีนเขาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยนี่มันคนของฉันทั้งนั้นเลย
โอ้ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก่อนเข้ารายการเนี่ยมีตัวเลข 1217 1,217 คนที่พร้อมจะส่ง
ครับ
ในนั้น 1,000 คน นะครับคือชาวจีน
โอ้
ซึ่ง ทราบว่านะครับจีนเนี่ย เขาแสดงบทบาทแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ ทางหลิวอะไรเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเขาก็ได้ประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะจัดเครื่องบินมารับ6เที่ยว นะครับเที่ยวหนึ่งประมาณ 200นี่ไงครับคือผมมองว่าเป็นความรับผิดชอบของเขา
ครับ
การที่จะรับคนกลับมาเป็นพันเหล่านี้นะครับ จีนเขาก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่มันคนของฉันทั้งนั้น
ครับ
ขณะนี้จีนรับไปคัดกรองครับ จีนเขาแบ่งเบาภาระเดิมที่จะมาไทยถูกไหมครับจีนเขาเอาไปทำไป
ครับ
process ตรงนี้ แล้วก็จะเอาเครื่องบินมารับอะไรยังไงนี่เป็นเรื่องธุรการนะครับ
ครับ
แต่หมายความว่าตรงเนี้ย เขามาแบ่งเบาภาระ เขามาแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
ในคนของเขาทั้งนั้นเลยอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ถามมาตรงนี้นะครับ ที่เข้ามาแล้วเราก็คัดกรองประวัติ นะครับมีทำเนียบผมมีโอกาสได้เห็นนะครับที่ น้องๆที่เขาทำงานมาอยู่มีรูปถ่ายนะครับมีหมายเลขพาสปอร์ต
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายละเอียดอะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โหมาจากไหนคนเนี่ย <laughs> มายังไงเนี่ยใช่ไหมครับบราซิลก็มี
ครับ
เอาละครับนี่คือสิ่งที่เราก็ได้ไว้ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ ที่จีนจะมาคัดเนี่ย เขาเอาคนจีน
ครับ
ของเขาไป
ครับมันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตถ้าเราเจอคนที่ มีประวัติไม่ดีขึ้นเป็นแบล็คลิสต์เลยว่าคนเหล่านี้วันหน้าไม่ให้เข้ามาที่บ้านเราอีก
แน่นอนครับผมเชื่อว่ามีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลนะครับตรงนี้ที่จะต้องแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็จีนเขาก็ต้องให้กับเรานะครับเราก็ต้องร้องขอเพราะว่ามันไม่จบแค่นี้หรอกครับ
ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับการวิเคราะห์แบบเข้มข้นเต็มๆในตอบโจทย์คืนนี้ครับ